สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องหวยนะครับ ถ้าอยากรวย ต้องซื้อหวยตัวเองนะครับ คือผม ได้ทำการ วิเคราะห์แล้วนะครับ วิเคราะห์ดูแล้วนะครับ โดยใช้หลักความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็น ในการซื้อหวยนะครับ คือผมก็เป็นคนซื้อเหมือนกันนะครับ ซื้อมาตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบ นะครับ ยี่สิบปีจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็หกสิบกว่าปี เคยถูกหวย สิบบาทหวยใต้ดินครั้งเดียวนะครับแค่นั้นเองนะครับ ลองนึกดูสิว่าถ้าเราซื้อมาตั้งแต่อายุยี่สิบ จนถึงหกสิบเนี่ยมันกี่ปีนะครับลองนึกดูนะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีสี่สิบปีเนี่ยถูกครั้งเดียว ได้ เจ็ดร้อยบาท ถูกสิบบาทบาทละเจ็ดสิบอันนั้นซื้อหวยใต้ดินนะครับ นั่นแหละครับที่ซื้อถูก นะครับ ทีนี้ลองนึกดูนะครับ ถ้าเรา อยากซื้อหวยอะไรนะครับเลขอะไรก็เขียนไปเลยนะครับ เขียนไป แล้วก็หากระปุกที่ใส่เงินใส่ตังของตัวเองเนี่ยแหละ นะครับ งวดต่อไปอ้าวอยากซื้ออะไร เขียนลงไปนะครับเขียนลงไปอ้าวอยากซื้อตัวนี้นะครับ ซื้อไป หลักนั้นก็หยอดเงินใส่ตู้เดิมนะครับ ลองดูสิครับ ว่าปีหนึ่งแล้วถูกกี่ครั้ง และเงินที่อยู่ในกระปุกหรือเงินที่อยู่ในถังที่เราใส่ตังไว้นะปีหนึ่งได้กี่บาทลองคิดดูนะครับ แล้วกว่าจะถูกครั้งหนึ่งนะสี่ปีห้าปีบางคนสิบปีไม่เคยถูกเลยนะครับ เราก็ลอง ตั้งจิตไว้ตั้งใจไว้ว่าจะซื้อหวยสักยี่สิบปีอ่าลองดูนะครับ สักยี่สิบปี แล้วก็ซื้อแล้วก็หยอดเงินหยอดตัวเลขลงไปถ้าถูกก็หยิบออกมานะครับ ถ้าถูกห้าบาทอ่าห้าเจ็ดสามห้า สามร้อยห้าสิบบาทเอาดึงออกมาใช้ งวดต่อไปซื้ออีกนะครับ ลองดูนะครับว่า ในระยะที่เราซื้อหวยเนี่ยสักสี่สิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยเงินที่มันอยู่ในกระปุกมันเท่าไหร่นะครับ เงินส่วนนี้นะครับถ้าเราเก็บลักษณะนี้โดยที่ไม่แกะมาเลยนะครับ เงินมันจะเก็บได้เยอะมากนะครับยี่สิบปีที่บัญชีได้เงินเป็นล้านเลยนะครับ ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยที่ไปซื้อหวยทั่วๆไปนะครับถ้าเราซื้อหวยตัวเองแบบนี้เนี่ยยี่สิบปีมีโอกาสรวยนะครับถ้าสี่สิบปีดีไม่ดีได้เงินทั้งสองล้านสามล้านด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะการซื้อหวยนี่โอกาสที่ถูกมันน้อยมากนะครับ ผมก็คำนวณจาก ที่ผมเรียนวิทยาศาสตร์มานะครับความน่าจะเป็นนะครับ และความน่าจะเป็นเนี่ยลองคิดดูนะครับผมคิดดูแล้วเนี่ยไอ้รางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่เราจะถูกสักหนึ่งรางวัลนะครับ แค่รางวัลเดียวนะครับหกล้านบาทนี่แหละ ต้องซื้อทุกงวดซื้อทุกงวดซื้อทุกงวดกี่ปีทราบไหมครับคำนวณมาแล้วสี่ร้อยปีนะครับ สี่ร้อยปีถึงจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งงวดนะครับหนึ่งงวดรางวัลที่หนึ่งก็แค่หกล้านบาทเท่านั้นเองนะครับสี่ร้อยปีนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเก็บเงินไว้ในกระปุกหนังสักสี่ร้อยปีนะมันกี่ชั่วโคตรหลานนะครับชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียวนะครับสี่ร้อยปีนี่โน่นตั้งแต่สมัยตั้งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งสมัยกรุงนู่นอยุธยานั่นนะ สามร้อยสี่ร้อยปีนะครับที่ดู เพราะฉะนั้นโอกาสที่ถูกมันน้อยมากนะครับถ้าอยากรวยลองซื้อหวยตัวเองนะครับเขียนตัวเลขว่าจะซื้อเท่าไหร่นะครับก็ซื้อก็หยอดเข้าไปในกระปุกในบ้านนี่แหละ งวดนี้ซื้อสองร้อยบาทตัวเลขนี้ชอบ หยอดเข้าไปนะครับถ้าถูกก็หยิบเท่าที่ถูกออกมานะครับถูกห้าบาทถูกยี่สิบถูกร้อยหนึ่งก็เท่าไหร่หยิบมาเท่านั้น นะครับแล้วก็เอาไปใช้จ่ายหรือจะซื้อหวยต่อก็ได้ซื้อหวยตัวเอง ผมรับรองได้เลยนะครับซื้อหวยตัวเองหยอดในกระปุกตัวเองเนี่ยแหละ ยี่สิบปีแล้วท่านอาจจะได้เงินถึงล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ คือผมคำนวณมาเรียบร้อยนะครับมันโหเงินส่วนนี้มันไม่ใช่น้อยเลยนะครับที่เราซื้อหวยเนี่ย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เคยก็ก็สอนอยู่แล้วนะครับห้ามเล่นการพนันเพราะการเล่นการพนันนั้นมันมันเสียหายจริงๆเสียทรัพย์เสียจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เคยเชื่อฟังนะครับก็พอถึงวันหวยออกก็เล่นสนุกสนุก นี่นะเล่นสนุกสนุกนี่แหละครับมันทำให้หมดทำให้เสียทรัพย์ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยนะครับลองซื้อหวยตัวเองนะครับ ตามที่ผมบอก อยากซื้อเลขอะไร อยากซื้อหวยตัวไหนนะครับก็เอาเงินจำนวนที่เราซื้อนะครับเขียนตัวเลขไว้หย่อนลงไป ในตู้ในบ้านเรานี่แหละเป็นกระปุกนะครับ หรืออาจจะทำเป็นกุญแจที่มันเปิดไขได้นะครับไขได้อ้าววันนี้งวดนี้ถูกหนึ่งร้อยบาทอ่ะหนึ่งร้อยบาทเท่าไหร่ บาท หยิบออกมานะหยิบหยิบจากกระปุกที่เราหยอดนั่นแหละเท่าจำนวนที่เราถูกนะครับก็เอามานะครับ เพราะฉะนั้นทำลักษณะนี้อย่าลืมนะครับยี่สิบปีท่านสามารถที่จะสร้างบ้านได้หลังหนึ่งด้วยซ้ำไป ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับรวยแน่นะครับซื้อหวยตัวเองรวยครับ อย่าไปซื้อข้างนอกซื้อหวยใต้ดินอย่างอื่นนะมีแต่ให้เขาทั้งนั้นแหละครับให้เงินเขาให้เขารวยแต่ตัวเองจนจนลงเรื่อยๆนะครับซื้อหวยตัวเองรวยครับ ลองดูแล้วท่านจะ ชีวิตนี้สมใจ